ให้สุพรีมชลบุรีก่อนครับตัวเซตดาวรุ่งทีมชาติไทยนะครับ นะครับยกขึ้นมาแต่ว่าไปไปมาทุบทิ้งเลยครับ <laughs> เพราะว่า ขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาตีไม่ได้ครับเลยโดนสวนเลยครับโอ้โหคะแนนแรกนะครับเป็นของทางสุพรีมชลบุรีนะครับทำได้สวยมากวิภาวีสีทอง
ดาวรุ่งยุคใหม่ๆเพียบนะครับ
นะครับปริญญาพันแก้วให้ตีแต่ว่าตีตีไม่ดีนะครับตีไม่ถนัดเท่าไหร่สมิมนอีกครั้งหนึ่งจากสามเมตรตีใส่เลยครับแต่ว่าต้องฟรีบอลคืนมาให้สุพรีมชลบุรีเล่นอีกครั้งหนึ่งตีใส่บล็อกอีก <laughs> วันนี้เนี่ยไหนๆแฟนๆของ ชลบุรีเนี่ยอุตส่าห์ตามมาเชียร์นะครับจากเมืองชลแล้วเนี่ย สุพรีมเนี่ยต้องช่วยกู้หน้าหน่อยนะครับ มาบุกมาชนะที่โคราชเสิร์ฟต่อ ขึ้นมาเขาได้ตีบอลทับนะครับใช้บอลทับทำได้สวยมาก สิบเอ็ดเท่ากัน วันนี้ต้องไม่มองหน้านะครับ เล่นไปเนี่ยอย่าไปมองหน้ารุ่นพี่ เล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่า
ลืมเด็กไปก่อนฮะ
ครับลืมต้องลืมไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจครับว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นยังไงนะครับเล่น
ครับ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั้นเท่านั้นเป็นพอ
ภาวีนี่สิบหกปีอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห
ครับ
เด็กมากๆครับ
ขณะที่ วิลาวรรณอภิญญาพงษ์เนี่ยเกือบสามสามสิบแล้วนะฮะนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นแตกต่างกันเยอะมากนะครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่อ่าริเบิลบอลครับจังหวะที่เซตของทางเนี่ยไปเล่นทีมที่หนึ่งเนี่ยมองครับว่าลูกนี้เป็น double touch วิทยาหลวงทองลานนะครับตีขึ้นมาไล่มาเป็น พัชราพรสิทธิศาสตร์นะครับจะเสิร์ฟนะครับให้สุพรีมชลบุรี พัชราพรเสิร์ฟมาครับ นะครับขึ้นมาโอ้โหแต่ว่าบอลในจังหวะพอดีเป๊ะเลยนะครับพัทยาบรุงสุขครับ เดี๋ยวดูนะครับได้ ได้ technical timeout ไปนะครับทางสุพรีมชลบุรีแต่ว่าจะรักษาตรงนี้เอาไว้ได้ไหมนะครับจะได้เซตแรกหรือเปล่า พัทยาเสิร์ฟ ขึ้นมาตีใส่บล็อก สวยมากครับ ที่ หัตถยา หัตถยาเสิร์ฟ นะครับจะได้ไหมโอ้โหตีสวยครับนี่ครับคือคือพัฒนาการเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ย อัชราพร
ทีมชาติเลยนะครับ บางครั้งในทีมชาติเนี่ยต้อง ลงเล่นทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์แล้วมันคาบเกี่ยวกันนะครับใกล้ๆกันต้องจัดทีมเป็นสองทีม
ครับอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะต้องลงเล่น World Championship ด้วยนะครับแล้วก็ลงเล่นรายการใหญ่ๆนะครับพร้อมๆกัน อย่างพวกเอเชียนเกมพวกนี้นะครับก็ทำให้นักกีฬาก็ไม่สามารถที่จะใช้ชุดเดียวได้ครับ
ครับ
ก็ต้อง เด็กรุ่นใหม่ๆลงมาเล่น ตีสวยมากครับครับ ครับ
เคาะมาในตรงนั้นนี่เป็นพื้นที่ว่างพอดีเลยครับ สี่ set point ของชลบุรีอยู่ครับ
ครับอ่าครับจะได้ไหมลูกนี้ตีไม่เร็วแล้วโดนสวนเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตัดสินใจดีครับตัว เก๋าครับ
ครับการแข่งขันในเซตที่สองครับชลบุรีนั้นพบกับทาง นครราชสีมาเจ้าถิ่นนะครับเกมนี้นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งเซตนะครับผลปรากฏว่าชลบุรีนั้นทำได้ดีกว่าในเซตแรกครับชนะไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ชั่วขณะหนึ่งครับทำให้ช้าเกินไปครับที่จะลงไปเล่น หยอดมาเอาครับรองได้ขึ้นมาจากสามเมตรเลือกหยอดอีกแล้วคราวนี้ อัชรพรมาช่วยเอาไว้ขอข้ามมาก่อนครับอีกครั้งหนึ่งบอลหัวเสาครับ แต่ละคะแนนในช่วงต้นเซตที่สองนี่แรลลี่กันยาวจริงสุดท้ายแต้ม
ครับ
อ่านเกมเก่งมากนะครับวิลาวัน
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับก่อนวิกาเสิร์ฟ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีสวยมากครับตีตีเยี่ยมมากทางพัชรพรสิทธิศาสตร์ สิบต่อสิบเอ็ดครับ
อาจจะสองที่สองใจครับ คือยืนห่างเน็ตแล้วไปเซตข้ามอย่างนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ
แล้วดูนะครับความเหนียวของสุพรีมชลบุรีตอนนี้เหนียวขึ้นเยอะเลยครับดู <laughs> บล็อกเกาะได้หมดเลยครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะได้ไหมแล้วตีไม่แรงนะครับโอ้ตีไม่แรงเขาสวนนะครับตัวนี้ และน้องเพียวตูตีครับโอ้โหนี่ ถ้าเซตนี้ได้นี่ถือว่า อัจฉราพรคงยศมีบทบาทมากครับ ตีสวยมาก
เน็ตนะครับ
ครับ พลิกขึ้นมานำนะครับโคราชแต่ว่าโอ้โหดูนี่ อัจฉราพรอีกแล้วครับสิบสองเท่าสิบสามเท่ากันครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่เล่นดีจริงๆนะครับยี่สิบปีบอกว่าบอลไม่ได้โดนพวกเธอ
ธนาพรนุศาสตร์สังเสิร์ฟมาตรงนี้ตี ต้องฟรีบอลครับฟรีบอลเล่นแล้วจะทุบซ้ำเซตมาตีลูกนี้ลงด้วยครับ ตีของทางอัจฉราพรครับ
ชราพรสุทธิศาสตร์ครับ ตีให้หนีบล็อกแล้วก็เนี่ยครับ เอาคะแนนมาจนได้
เล่นแบบไม่กลัวจริงๆครับวันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับสุพรีมชลบุรีเนี่ย เป็นรองนะประสบการณ์เป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้เล่นแบบ ไม่กลัวรุ่นพี่ วิภาวีสีทองตีบอลโค้งหลังตีได้สวยด้วยนะครับตีใส่ เสิร์ฟต่อนะครับนิพาพร นิพาพรเสิร์ฟมา ขนาดนี้ต้องได้ครับขอบ้างครับ แล้วตอนนี้เนี่ยอัจฉราพรขึ้นไปอยู่แดนหน้าแล้วนะครับ
ครับ คราวนี้โอกาสเป็นของสุพรีมชลบุรีขึ้นมาจัดการได้ไหมไม่ได้ครับวิภาวียังตีไม่ได้ ฟรีบอลข้ามมาก่อนครับ ปิยนุชให้มาแล้วขึ้นมาตีติดบล็อกยังอยู่ครับ ฟรีบอลข้ามมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาครับโอกาสของสุพรีมชลบุรีขึ้นไปต้องทิปให้ข้ามเฉยๆครับ เจอสวนเลยครับมาแต่ว่า วิลาวันก็ยังทำไม่ได้ และนี่ยาวๆอีกแล้วนะครับคู่นี้ อีกครั้งหนึ่งครับวิลาวันเจอปิยนุชนะครับนี่ทีมชาติทั้งคู่เลยครับเจอสวนกันไปคราวนี้ครับ บอลพลิกเน็ตแล้วลงไปครับ นะครับ under แล้ว ตี กำลังจะเป็น touch แล้วก็เอาท์นะครับแต่ว่ายังเอากลับมาเล่นได้แล้วกลายเป็นได้คะแนนครับมา ริวชลบุรี
เล่นแบบไม่กลัวจริงๆนะครับ
อาจจะเริ่มจับทางได้จากเซตที่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
เซตมาคราวนี้ขึ้นไปตีเต็มๆครับทำได้สวยมากนะครับอัจฉราพรคงยศ
วันนี้มีคนเดียวจริงๆนะครับ อัจฉราพร
เสิร์ฟมาปิยนุชในบอลแรกเยี่ยมเลยนะครับขึ้นมาตีเกือบจะดีแต่ว่า ยังรองได้สวยนะครับวรังคณาโอ้โหแล้วสุดท้าย เสิร์ฟจี้เลยนะครับ แล้วหยอด ไม่ได้ครับ เซตขึ้นมาจากสามเมตรเลยครับ นี่คืออาวุธอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ สำหรับอัจฉราพรคงยศ หลวงทองหลางนะครับ เป็นคนเสิร์ฟ วิชาเสิร์ฟมาครับ เสิร์ฟชัวร์ทีเดียวนะครับอ่าแต่ว่าเจอ ตีใส่นี่ต้องซื้อบล็อกอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ปรากฏว่าบล็อกในครั้งแรกครั้งที่สองนี่ไม่ไหวแล้วนะครับ
เซตนี้ได้หรือเปล่านะครับ เจอกับรุ่นพี่เนี่ย หัตถยา หัตถยาเสิร์ฟมาอ่าครับบอลแรกไกลนิดนึงแต่ว่าพอตีได้ครับพี่พาดี ตีใส่บล็อกนะครับ ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งข่าวนี้ต้องอาศัยโอ้โห อัจฉราพรนี่เดี๋ยวนี้สามเมตรนี่เธอตีแบบขนมเลยนะครับ
ครับ ผมซ้อมมาเยอะด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ได้อยู่ดีๆตีได้นะครับพวกนี้ต้องซ้อมมาจังหวะต้องเป๊ะ
และสภาพร่างกายในตอนนี้แข็งแรงมากนะครับ
ครับ
วรรณพรพิชพรมครับเสิร์ฟ ยกขึ้นมาขึ้นมาตีติดบล็อกของทางสุพรีมชลบุรีแล้วครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ขอหัวเสาบ้างครับแต่ว่าตีติด หยอดมายัง ติดปิยนุชครับ เคาะข้ามมาก่อน คราวนี้ต้องรีบทุบเลยนะครับต้องรีบทุบครับรีบทุบแต่ว่าทุบมาในทุบไปตรงตัวพอดีแล้ว อัจฉราพรครับ ขึ้นมากดดันครับอัจฉราพรตีเสร็จแล้ว อืมต้องเคาะข้ามมานะครับให้ทางสุพรีมเล่นอัจฉราพรหรือเปล่าคราวนี้ไม่ใช่วิภาวี ติดปลายมือพอดี โอ้โหดูครับวันนี้อ้าวโอ้โหตายน้ำตื้นครับยืนดูกันหมดครับว่าไปโดน วิลาวรรณ อภิญญาพงศ์ครับแค่เคาะข้ามให้เฉย
นี่ครับดูครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหเคาะนิดเดียวครับมีเปียนุชได้เจอ เพื่อนร่วมทีมชาติหลอก
โอ้ให้เก่งยังไงก็ไม่ทันเลยลูกนี้ต้องยอมครับต้องให้เลย แต่ว่าคะแนนนี้สำคัญมากครับสุพรีมจัดได้หรือเปล่าได้ครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดครับ ขึ้นแท่นก่อนครับเป็นคะแนนขึ้นแท่นของสุพรีม
จะปิดเซตอยู่แล้วนะครับสุพรีมชลบุรีคะแนนเดียวครับ
ครับ สาม set point ครับสุพรีมชลบุรี โอ้เล่นวันนี้เล่นมันมาก วิภาวีสีทองเสิร์ฟมายกขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหแต่ว่า อาศัยความเก๋าของวิรวรรณอภิญญาพงศ์นะครับที่ตีไล่ขึ้นมานะครับเป็นยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ คะแนนนี้สำคัญสำหรับทางสุพรีมนะครับต้องได้เพื่อที่จะได้เซตนี้ครับขึ้นนำสองหนึ่ง วิรวรรณเสิร์ฟ วิรวรรณเสิร์ฟสั้น อ่าครับสำคัญมากๆครับอืมยังไม่ได้ครับอ่าลูกนี้ตัดสินใจ โอ้โห เล่นเลยครับเลยพลาดไปกลายเป็นชลบุรีนะครับสุพรีมชลบุรีชนะไปครับยี่สิบห้าต่อยี่